เคยไปเที่ยวอาบอบนวดไหมอาบอบนวด อาบอบนวดเหรอก็อยากเล่นอ่ะก็เป็นความฝันที่ตัวเองอยากเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วถึงมาถึงจุดๆนี้ก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้เล่นผมก็อ่านแล้วก็ตอบนี่เหรอ
ติดแล้ว ใช่อ่ะ
เริ่มเลยใช่ ป่ะ
What you know คำถามแรก
ครับสวัสดีครับผมนุกอาทิตย์ บุตรจินดาครับสโมสรโปลิศ เทโรครับผมคำถามแรกก็คือคุณจ๊าบ เหวี่ยงทีวีเหรอ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับพี่นุกเล่าเรื่องตอนไปกาตาร์หน่อยยากง่ายแค่ไหน แล้วทำไมถึงกลับมา ยากง่ายแค่ไหนหรอไปมันก็ยากอยู่แล้วครับมันก็เหมือนเป็นเด็กเก็บบอลตอนแรกแล้วก็เหมือนเขาให้โอกาสวันที่2วันแรกที่เก็บบอลวันที่2เป็นคนที่เข้าไปคัดกับเขาเลยครับแล้วก็เหมือนได้สิทธิ์ ไปคัดอีกทีร่วมกับพวก76 จังหวัดดีกว่า76 จังหวัดของไทยครับไปที่กรุงเทพแล้วทีเนี้ยพอได้สิทธิ์3คนไปที่กาตาร์แล้วก็ได้ไปที่กาตาร์ปีเดือนหนึ่งแล้วก็ได้สิทธิ์20 คนสุดท้ายจาก50 คนก็ยากง่ายไหมก็ยากอยู่แล้วครับเพราะว่า อาหารการกินบรรยากาศการซ้อมก็ดีครับพื้นสนามดีมากที่พักดีมากประเทศก็อยู่กาตาร์ก็เป็นประเทศทะเลทรายอ่ะก็เหมือนเป็นทรายแล้วก็มีพวกสีบ้านก็เหมือนกันหมด ทุกหลังดีกว่าครับประมาณ 90 ถึง 100% เลยบรรยากาศการซ้อมก็ดีครับมีโค้ชต่างชาติหลายๆประเทศแล้วก็เพื่อนหลายๆประเทศที่ร่วมซ้อมด้วยกันครับผมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมแล้วทำไมถึงได้กลับมาก็ผมเซ็นสัญญาที่นู่น3 ปีติดไปก็เหมือน drop เรียนไปเลย3 ปีจบม.3 ก็ drop ไปเลยก็เหมือนไปเรียนภาษาที่นู่นอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างพูดได้บ้างไม่ได้บ้างครับพอหมด3 ปีก็กลับมาที่ไทยอันที่2ก็คือ คุณลี REWST ความฝันในการเล่นฟุตบอลคืออะไรหนึ่งก็คือผมชอบเล่นบอลอยู่แล้ว แล้วก็พ่อก็อยากให้เล่นบอลแล้วก็ความฝันก็คืออยาก ติดทีมชาติครับอยากมีชื่อเสียงโด่งดังในทางที่ดีนะไม่ใช่ในทางที่ไม่ดีแล้วก็เหมือนแบบอยากมีเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวครับแล้วก็แบบก็อยากเล่นอ่ะก็เป็นความฝันที่ตัวเองอยากเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วถึงมาถึงจุดๆนี้ก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่ได้เล่น
ติดแล้ว ติดทีมชาติแล้วเป็นไงว่าตอนนี้ใส่เสื้อทีมชาติไทยลงเล่น
ก็รู้สึกดีใจครับถึงจะเป็นแมตช์ที่อุ่นเครื่องแต่ก็ดีใจที่ได้ใส่เสื้อทีมชาติครับผมคุณอะไร คิสเพเหรอ คุณคิสเพบอกว่าเสียใจไหมที่ไม่มีรายชื่อติดทีมชาติชุดนี้เพราะฟอร์มดีกว่ากองหน้าที่มีชื่ออย่างน้อยก็ยิงเยอะกว่า เสียใจไหมเหรอครับส่วนตัวก็อยากติดมากกว่าแต่เราไม่ได้เลือกเองเป็นโค้ชที่เลือกครับผมเราก็ได้แต่ทำหน้าที่ของเราต่อไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลือกหรือไม่เลือกอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งของเขาแต่ที่เราทำได้ก็คือตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำผลงานให้เราออกมาดีครับผมอะไรเทลัทิกอะไรอ่ะ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยนั้นอ่ะทำไมรักเทโรจังอยู่ท่าเรือยังไปดูเทโรตลอดอาจจะเห็นผิดคนนะผมไม่เคยตอนผมอยู่ท่าเรือผมไม่เคยมาดูเทโรเล่นเลยนะครับ
แต่ถ้าไปดูบุรีรัมย์ไม่แน่
ครับก็มี <laughs> อาจจะมีบ้าง ครับผมคุณเอกชัยปองสุขไม่นับโค้ชอ้นชอบทำงานกับโค้ชคนไหนมากที่สุดครับ ก็เคยร่วมงานกับโค้ชหลายๆโค้ชมาแต่ละโค้ชมันก็ต่างกันนะครับคือผมร่วมงานกับโค้ชคนไหนก็ได้อย่างเงี้ยคือผมพยายามเป็นมืออาชีพอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าไม่ถูกกับโค้ชนี้เราจะไปโอเคกับโค้ชนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ว่าจะไปไม่ได้ว่าไปผิดอะไรกับโค้ชคนไหนผมโอเคกับทุกโค้ชครับที่เขาเป็นโค้ชแล้วผมได้ร่วมงานด้วยครับผมคุณอะไรเนี่ย ตอเลสอะไร บอกว่าอยากไปเล่นลีกต่างประเทศไหมไม่ต้องลีกใหญ่กว่าไทยก็ได้ ถ้ามีโอกาสครั้งหนึ่งก็อยากไปครับ ถ้ามีข้อเสนอเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งมันโอเคกับเราหรือณตอนนั้นมันโอเคเราก็คิดอยากจะไปเหมือนกันอยากไปได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเขาบอกว่าลีกเล็กๆที่ไม่ต้องใหญ่เหมือนไทยลีกก็อย่างเช่นอาจจะเป็นมาเลหรือเพื่อนบ้านที่เขาเหมือนแบบ ที่บอลบูมๆอ่ะที่มันเล่นสนุกสนุกหน่อยอ่ะครับผมก็อยากไป นะพูดถึงอันนี้คุณ อะไรอ่ะผมอ่านไม่ออกอ่ะไปฝึกที่แอสปายได้อะไรบ้างมีเพื่อนร่วมรุ่นดัง บ้างไหมที่กาตาร์โอ้ก็หนึ่งก็คือได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับเพราะว่าไปที่นู่นการสื่อสารด้วยการกินการอยู่ครับคนมันแตกต่างจากบ้านเราครับมันมีโภชนาการที่ดีไม่ใช่ว่าบ้านเราไม่ดีบ้านเราก็ดีแต่ของเขาอาจจะมีคนที่แบบควบคุมอาหารให้คนที่ชี้แนะแนวทางให้ว่าควรกินอันนี้ควรกินนี้ควรซ้อมแบบนี้ควรแบบนี้เพื่อนร่วมรุ่นเหรอณตอนนี้มันก็แทบจะจำใครไม่ได้แล้วนอกจากจะแบบติดทีมชาติแล้วไปเจอกันประมาณนี้ถึงจะแบบรู้ว่าคนนี้ยังเล่นอยู่ไหมประมาณนี้ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วก็คุณอันนี้อ่านออกชัดเลยเกิบเสียชาแนล ครับผมคิดว่าจะเล่นฟุตบอลถึงอายุเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่ได้แนะแนวเลยไม่ ได้ขึ้นมาอยู่ในหัวเลยว่าจะเล่นถึงเท่าไหร่ก็เล่นจนตัวเอง พอแล้วอิ่มแล้วไม่ใช่แบบเลิกก่อนแล้วมาคิดที่หลังว่าเอ๊ะ ทำไมเราเลิกเล่นเร็วจังทั้งที่เราก็เล่นได้อยู่ประมาณผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับผมครับก็เล่นไปเรื่อยครับผมเป้าหมายในการยิงประตูฤดูกาลหน้า ก็ให้มากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาทุกครั้งที่กำหนดไว้ครับอาจจะเป็น 6-7 ลูกเขาว่าไปแต่ฤดูกาลที่2ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ยิงเท่ากัน5 ลูกทักษะที่ตัวเองขาด เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองพัฒนาไปสู่กองหน้าระดับแถวหน้าของลีกคืออะไร ก็คือการยิงประตูเนี่ยครับการยิงประตูก็เพราะผมก็เล่นกองหน้าด้วยครับการยิงประตูหรือการลงมาพักบอลแล้วก็มาครองบอลให้อยู่อย่างเงี้ยครับพวก เขาเรียกว่าอะไรเข้าฮอตพวกเนี้ยผมก็ต้องพัฒนาให้แบบให้มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น คำติดตัวเลยอะ ครับผมเป็นคำติดตัวว่าคนนี้เข้าฮอตดี คือเข้าฮอตได้ตลอดประมาณเนี้ยคือยิงได้ตลอด
วันนั้นน่ะวันที่ ลงมายิงสองลูกบุรีรัมย์ปะ
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
บอก feel วันนั้นน่ะวันนั้นแบบโดนเปลี่ยนลงมาแล้วก็แบบโหเข้าฮอสมงไปสองลูก ดราม่ามากวันนั้น
คือวันนั้นคือลงมาก็โดนนำ แต่ก็อยากพูดถึงเราก็อยากชนะครับคือลงไปก็คิดว่ามันเวลามันก็ไม่ได้แบบมากมายอะไรนักอย่างเงี้ยเรามีโอกาสยิงไม่คือยิงไม่มากก็ ยิงเข้าก็รู้สึกดีใจเพราะว่าเป็นทีมเก่าด้วยที่อยู่มาแล้วก็ตั้งแต่เล่นลีกมาไม่เคยยิงบุรีรัมย์ได้เลยตั้งเพิ่งมายิงได้เนี่ย สำหรับตัวผมนะเพิ่งมายิงพี่แชมป์ได้เนี่ยเหมือนวันนั้นแหละครับ2ลูกที่ลงมายิงก็รู้สึกดีใจครับแล้ว กว่าจะดีใจก็ ไปทำให้เขาจุดโทษอีกก็แบบ
คนสวย
ชีวิตก็แบบก็ยังดีที่แบบกลับมาเรามาทำฟรีคิกอีก
อ่า
แล้วมงไปมงอีก ก็ชีวิตนะพี่มันก็รู้สึกดีก็รู้สึกดีใจครับที่แบบเป็นที่จดจำครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ คิดว่าตัวเองควรติดทีมชาติไหมคิดว่าตัวเองต้องถามว่าอยากติดมากกว่าอยากติดแต่ไม่รู้ว่าควรติดไหมก็ขึ้นอยู่กับโค้ชอีกแหละว่าเขาจะเลือกไหมสำหรับเราดีหรือไม่ดีแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับโค้ชว่าสไตล์เขาต้องการแบบไหนกองหน้าแบบไหนครับผมแต่ส่วนตัวก็อยากติดครับแต่ควรติดไหมก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโค้ช คุณเคน โด บุรีรัมย์อยากได้ตัวกลับไหม สำหรับตัวผมก็พูดไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมก็ทำปัจจุบันให้ดีก่อนครับผม เคยไปเที่ยวอาบอบนวดไหมอาบอบนวด อาบอบนวดเหรอ
งานจะเข้าเขาไหมหนอ
ก็มีไปบ้างครับ
เฮ้ย เอาจริงเหรอคนเปิดเผยอ่ะ
เอาจริงก็มี ใจเย็นใจเย็น
เออ
อาจจะเป็นช่วงที่แบบเมื่อก่อน
อ่า
ไม่ใช่ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นคนธรรมดา
อ่า
ไม่ใช่นักบอลไม่ใช่จะวิเศษวิโสไปคนอื่นก็คืออย่างดารานักบอลอย่างนี้อาจจะมีไปแต่
อ่า อ่า
นู่นเมื่อก่อนย้อนไปนานครับไม่ได้
คือตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ไม่มีครับตอนนี้มีแฟนก็คืออาจจะมีบ้างอาจจะลองถามนักบอลคนอื่นก็ต้องมีแหละแต่คงอาจจะไม่พูดเหมือนผมก็ได้คืออาจจะแบบ
เออ นักบอลคนอื่นเขาไปเขาไอ้สัส
อาจจะไปอย่างอื่นของผมก็มีไปบ้างครับแต่ ก็คนธรรมดาคนคนหนึ่งก็
เออ
ผู้ชายคนหนึ่งก็เหมือนปกติครับผมก็
สุดยอด ถือว่าเป็นคนเปิดเผย
พูดตรงๆก็ตรงๆก็ตรงๆ
อันนี้เอา on air เลยนะอันนี้เอาออกนะเมียไม่ว่าใช่ไหม
ไม่น่าจะว่าผมก็น่าจะสารภาพไปหมดแล้วเวลาก่อนที่เขาจะคบประมาณนี้ครับผมถึงไหนแล้ววะเนี่ยทำไมไม่เตะลูกเปตองครับโอ้ มันหนักครับผมเตะไปก็แตกครับ ครับผม
อ๋อลูกเปตองแตก
หัวเนี่ยตีนแตกด้วยครับผม
คิดว่า ฟอร์มตอนนี้อายุอานามตอนนี้ดีดีเข้าอยู่ในช่วง peak ของตัวเองเนี่ย
ณตอนนี้เหรอคือผมอยากพัฒนาไปเรื่อยนะคือจุดพีคไหมเหรอผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองพีคนะแต่พยายามจะรักษามาตรฐานตัวเองให้แบบมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆไม่อยากแบบ ตอนนี้พีคแล้วเหรอนี่เหรอพีคอย่างนี้เหรอคือพีคอย่างเงี้ยผมไม่อยาก ไม่ คือไม่รู้อะส่วนตัวผมคืออยากพัฒนาตัวเองแบบให้มันสมมติว่าปีนี้ยิง5ลูกปีต่อไปก็อยากยิงเรื่อยๆหรืออาจจะเพิ่ม assist ของตัวเองหรือมีส่วนร่วมให้ กับทีมให้มากกว่านี้ครับก็อยากรักษามาตรฐานตัวเองให้แบบ top ขึ้นไป
บุรีรัมย์ชัยนาทท่าเรือเทโรแต่ละช่วงวัยมีอะไรที่แตกต่างไป
มันช่วงอายุครับช่วงอายุการเล่นบอลหมายถึงช่วงแรกๆก็จะมาอย่างบุรีรัมย์ยกตัวอย่างบุรีรัมย์แรกๆเลยอายุ 17-18 ปี ต้องสู้กับตัวเองด้วยสู้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยเพราะเหมือนเรามาเล่นลีก อาชีพครั้งแรกเลยอาจจะไปกาตาร์ก็จริงแหละแต่มันต่างกัน อยู่กาตาร์อาจจะเพื่อนระดับเดียวกันแต่พอมาอยู่นี่เราแค่ 17-18 ปีพวกพี่เปิ้ลอภิเชษฐ์อย่างเงี้ยครับเขาก็อายุที่แบบอายุอานามแบบประสบการณ์มากกว่าเราก็ต้องเชื่อฟังหรือเราก็ต้องเรียนรู้จากเขาประมาณนี้ครับแล้วก็อยู่ สุรินทร์ช่วงหนึ่งก็เหมือนเราเริ่มตั้งแต่แรกเลย T4 ขึ้นมากลับมาปุ๊บแล้วก็ไปพิจิตร ลงไป T2 พอ T2 ก็ได้เล่นเริ่มขยายมาเหมือนมีประสบการณ์เข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มาเล่นเหมือนเขาให้ไต่ระดับขึ้นมาแล้วก็ไปเล่นชัยนาทกับไทยลีกกับ อยู่ช่วงนั้นก็ไปช่วงปีหนึ่งก็ได้ลงเหมือนแบบได้เราเหมือนเราได้รู้ว่า ระดับของเรามันเป็นยังไงไปเจอกับพวกรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับตอนนั้นอายุแค่ 21-22 ปีครับผมแล้วก็กลับมาบุรีรัมย์แล้วก็มาท่าเรือ ก็เหมือนแบบเป็นทีมที่ สควอตใหญ่ในทีมมีผู้เล่นมากมายที่สามารถเลือกลงได้ว่าเราสามารถเขาเหมือนเขาเลือกได้เพราะว่ามีนักเตะที่ท็อปครับผมเราก็ต้องไปเบียดกับ พวกต่างชาติหรือไปเรียนรู้จากเขาเพื่อที่จะแบบจะนำความรู้จากเขาหรือประสบการณ์จากเขามาใช้กับตัวเองเพื่อที่จะ ต่อยอดของเราที่นี่ก็เหมือนเต็มตัวเลยทีเนี้ยเหมือนเราแบบได้ใช้ชีวิต
เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเต็ม
ใช่มาจากทุกอย่างมาเต็มตัวเพื่อที่จะมาใช้ที่นี่แล้วออกมาจากท่าเรือครั้งแรกก็คือยืมมาปีหนึ่งเหมือนเราปลดปล่อยมาเหมือนเราเป็นตัวของตัวเองมาเล่นครับแต่สไตล์ของเราก็เหมือนแบบเสียบอลแล้วก็ไล่ ไม่ว่าเลยทุกคนก็สามารถเสียได้แล้วเสียได้อยู่แล้ว ก็เสียเราก็ไล่แล้วก็ช่วยกันไล่ช่วยกันเล่นถ้าคนที่แบบมันไม่เสียบอลเลยก็ไม่มีอ่ะพวกที่นั่งดูเฉยๆนั่นแหละไม่เสียบอลเราก็รู้ว่าเราเสียบอลแล้วก็ ไม่ใช่ว่ากลัวเสียบอลแล้วแม่งไม่เอาบอลเลยประมาณนี้เราเสียบอลได้เราก็วิ่งไล่ช่วยกันอย่างมาอยู่นี่เราก็เหมือนแบบได้ใส่เต็มที่อะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนเทโรครับที่เขารอฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ชื่นชอบในตัวของเราสไตล์เรา
ฤดูกาลใหม่แล้วผมก็อยากให้ทีมอยากให้ แฟนบอลช่วยเชียร์ทีมโปลิศ เทโรครับแล้วก็ พี่ๆทุกคนหรือรวมถึงตัวผมอย่างเงี้ยก็พยายามทำเต็มที่ทุกคนซ้อมหนักครับเพื่อที่จะให้ฤดูกาล ใหม่ที่จะมาถึงเนี่ยให้เป็นฤดูกาลที่ดีของเทโรครับผมครับแล้วก็ ฝากตัวผมด้วยครับสไตล์ของผมก็แบบนี้แหละครับตรงๆมีอะไรก็พูดกันตรงๆแล้วก็แบบเวลาเล่นในสนามก็ดุดันแล้วก็แบบอาจจะยิงได้บ้างไม่ยิงได้บ้างแต่ก็พยายามที่จะช่วยทีมให้ดีที่สุดครับผม
โอเค thank you น้องขอบคุณมากคร
ครับ สวัสัดีครับ
บ ยอดเลย